คลิปนี้ลุงช่างตื่นเต้นมากเลย ไปเจอผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วมันมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคซึ่งมันเหมาะกับชีวิตในยุค New Normal ตอนนี้มาก ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ชะดาม สิ่งนั้นก็คือสติกเกอร์นี่แหละครับ แต่มันเป็นสติกเกอร์ที่ฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้ 99.9% ซึ่งตัวสติกเกอร์ตัวนี้เราเรียกว่า Airpurity นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากกับใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ที่ต้องระแวดระวังในเรื่องของความสะอาดนะครับ ในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรค อย่างที่ลุงช่างขึ้นให้ดูนะครับ เขาผลิตมาเป็นสติกเกอร์ เอาไว้ใช้ติดกระจก เอามือไปทาบก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปพันรอบมือจับประตู พันรอบมือจับรถเข็น อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณจะสัมผัสบ่อยๆ คุณก็เอาเนี้ยไป wrap มัน แค่คุณจับมันเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคที่มือคุณนะครับ อย่างที่ลุงช่างบอกฆ่าเชื้อถึง 99.9% และที่สำคัญเนี่ยใช้ได้ถึง 10,000 ครั้งเลยซึ่งตัวนี้ไม่ได้พูดเปล่าๆ เขาทดสอบมาแล้วนะครับ ที่ 3,000 ครั้งประสิทธิภาพมันอยู่ที่ 90% นะครับ ที่ 10,000 ครั้งอยู่ที่ 80% นะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคละตีว่าใช้ได้ 10,000 ครั้งเลยทีเดียว เขาก็ผลิตออกมาไว้ใช้กับทุกที่ทุกทางเท่าที่สติกเกอร์ตัวนี้จะไป apply ได้ ซึ่งเราสามารถจะสั่งผลิตก็ได้ สั่งทำอะไรก็ได้ เช่นเอาไปติดกับแก้ว ติดกับสิ่งที่ลูกเราต้องจับบ่อยๆ ก็จะมานั่งคอยบอกลูกให้ล้างมือเช็ดแอลกอฮอล์ก็ลูกก็รำคาญ เอาตัวนี้ไปติดซะเลยนะครับ พอลูกจับก็ถือว่าทำความสะอาด โดยเฉพาะนะครับที่ลุงช่างชอบมากคือไปติดกับโทรศัพท์มือถือทาดา นี่ลุงช่างสั่งมานี่คือตัวที่ติดโทรศัพท์มือถือนะครับแกะมาดูกันแกะมาดูกัน นี่แกะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างจะติดไปที่หลังโทรศัพท์มือถือนี่เลยแค่แตะก็สะอาด นี่ลุงช่างติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาจับโทรศัพท์เข้ากับฆ่าเชื้อโรคที่มือไปเรียบร้อย ตัวสติกเกอร์ที่ลุงช่างแนะนำพวกเราไปนะครับ เป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งของบริษัท ThaiKK อุตสาหกรรมจำกัด ซึ่งบริษัท ThaiKK อุตสาหกรรมจำกัดนั้นเป็นผู้นำด้านการผลิตสินค้าลาเบลหรือฉลากที่เรารู้จักกันนี่แหละ เทปกาวผงเมลานีน และผงยูเรียนอกจากแผ่นสติกเกอร์สัมผัสเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ลุงช่างพูดถึงไปแล้วนะครับเขายังมีสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ลุงช่างอยากจะพูดถึงเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างของพวกเรานะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับพวกเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สินค้ากลุ่มนี้ก็คือเทปกาว และนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของ ThaiKK อุตสาหกรรมนะครับ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเทปกาวที่ลุงช่างพูดถึงนะครับ กลุ่มแรกก่อนเลยนะครับ กลุ่มที่เราคุ้นชินที่สุดก็คือเทปพันสายไฟ ทีนี้เทปพันสายไฟของ ThaiKK เนี่ยเขามี 2 รุ่นนะ ก็คือรุ่นที่เป็นรุ่นทั่วไป ใช้งานทั่วไปเลย เหมาะกับการหุ้มฉนวนนะครับ สิ่งสำคัญคือทนอุณหภูมิได้สูงถึง 80 องศา ทั้ง 2 รุ่น ทนความร้อนทนอุณหภูมิได้เท่ากัน แต่จะต่างกันนิดนึงครับ รุ่นรหัสธรรมดาที่เป็น 12F นะครับใช้งานทั่วไป ส่วนรุ่นที่เป็นรหัส 18F ตัวนี้จะไม่เป็นเชื้อไฟเลือกใช้กันได้เลยทั้ง 2 รุ่น อีกกลุ่มหนึ่งครับเราอาจจะไม่ค่อยได้คิดถึงแต่ช่างเนี่ยต้องใช้แน่นอน กลุ่มนั้นก็คือเทปกาวย่นหรือ masking tape ตัวนี้นะครับจริงๆในงานก่อสร้างต้องใช้นะครับเทปกาวย่นตัวนี้สำหรับเทปกาวกระดาษย่นในงานช่างนะครับพวกเราคงรู้จักกันดีนั่นแหละเพราะเทปกาวประเภทนี้สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ที่สำคัญโดยเฉพาะงานที่ต้องการความประณีตและความแม่นยำยิ่งโดยเฉพาะในงานทาสีหรือต่อเติมเนี่ยยิ่งต้องคุ้นกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าต้องใช้ในการตีเส้นเพื่อกันพื้นที่ หรือการติดพื้นผิวเพื่อทาสี ซึ่งเนื้อเทปกาวของ ThaiKK เนี่ยมีคุณภาพที่ดีเยี่ยมราคาไม่แพง เหมาะกับการใช้งานช่างเป็นอย่างมากทั้งในเรื่องความคงทนนะครับและความยืดหยุ่นของเทปหากใช้ติดเข้ามุมเข้าโค้งเนี่ยก็สะดวก เพราะเขาใช้กาวชนิดพิเศษที่สามารถใช้งานได้หลากหลายพื้นผิวทั้งเรียบและขรุขระทนได้ทั้งสีอีพ็อกซี่และสีพื้น PU นะครับกันซึมได้ดีลอกออกง่าย อันนี้สำคัญนะครับไม่สะดุดจึงทำให้ได้เส้นที่คมชัด ไม่เลอะเทอะ ไม่ต้องคอยแก้งานให้เสียเวลา ซึ่งทาง ThaiKK เขามีหลากหลายขนาดให้เลือกใช้งานนะครับ เทปฟอยล์เนี่ยเป็นเทปชนิดหนึ่งที่ใช้ในงานก่อสร้าง เราอาจจะไม่ค่อยเห็นตามบ้าน แต่ถ้างานในระดับอุตสาหกรรม งานโรงงานต่างๆเนี่ยงานซ่อมรอยรั่วต่างๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้ครับจะเป็นเทปฟอยล์ช่างเขาจะใช้ตัวนี้ปิดทั้งรอยรั่วซึม แล้วก็พวกรอยต่อข้อต่อท่อต่างๆ นอกจากนั้นน่ะอย่างที่ลุงช่างโชว์ให้ดูเนี่ยครับยังมีเทปกาวที่เอาไปใช้ได้หลากหลายวัตถุประสงค์เรารู้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยใช้กั้นพื้นที่ใช้แบ่งพื้นที่เป็น symbol ต่างๆ นอกนั้นยังมีเยอะมากครับของ ThaiKK ทีนี้หลายคนก็สงสัยบอกเอ๊ะมันก็เทปอ่ะทำไมจะต้องเลือกหรือทำไมจะต้องดู อย่าลืมนะครับ สิ่งที่ลุงช่างบอก สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ในงานก่อสร้างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติต่างๆของวัสดุทุกอย่างที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเราก็ต้องพิจารณาให้มันมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับงานของเรา แล้วทำไมเราต้องเลือกเทปกาวของ ThaiKK ข้อแรกคือเรามั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัย ทุกการใช้งานมีความแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานเนี่ยยาวนานข้อ 2 ผลิตภัณฑ์เขาว่าตอบโจทย์การใช้งานอย่างครบถ้วนจริงๆนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานช่างที่มันยากนะครับอาจจะถ้าไม่มีตัวเทปย่นเนี่ยโอ้โหใครจะมานั่งค่อยๆไล่ทาสีตีเส้นช้ามากนะครับแต่การใช้เทปช่วยอย่างเงี้ยการให้การทำงานเนี่ยเร็วขึ้นสะดวกขึ้นและข้อ 3 ข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญที่สุดนะครับด้วยมาตรฐานการผลิตและการให้บริการในกลุ่มอุตสาหกรรมมายาวนานถึง 40 ปีนะครับเราจึงมั่นใจได้ว่าเทปกาวหรือผลิตภัณฑ์จาก ThaiKK เนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคา ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ลุงช่างยกมานะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของบริษัท ThaiKK อุตสาหกรรมจำกัดเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัทที่ลุงช่างขึ้นให้ดูได้เลยช่องทางการสั่งซื้อก็ง่ายและก็มีหลากหลายมากนะครับทั้ง Shopee Lazada Facebook สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ตามสะดวกเลยนะครับอย่าลืมนะครับลุงช่างเจออะไรดีๆเจออะไรที่มีคุณภาพก็จะต้องเอามาบอกต่อกับพวกเรานะครับให้เป็นทางเลือกสำหรับพวกเราเสมอแล้วอย่าลืมนะครับติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องคุยกับลุงช่าง